สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาจุดธูปดำสองดอก เพื่อ สวดคาถา ขอท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ หรือท่านพญายมองค์เดียวกันนะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบก่อนค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปะโตเมตัง ปะระชีวะนัง สุขโตจุติ จิตตะ เมตะ นิพพานังสุขโตจุติ ควรใช้ธูปดำทุกครั้งนะคะ ครั้งละสองดอก เพราะควรธูปคือสื่อกลางของเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้ามใช้ธูปไฟฟ้า หรือว่าธูปปลอมค่ะ คิตตี้จัง Channel ก็จะมาทำให้ดูนะคะทำแบบนี้ค่ะ บูชา ท้าวเวสสุวรรณ ถ้าสวดสองจบ ไหว้เพื่อบูชาหรือไหว้ถวายของทั่วๆไป ถ้าสวดห้าจบ ไหว้เพื่อฝากท่านยม ช่วยส่งบุญให้คนที่ตายแล้ว ถ้าสวดเจ็ดจบ ไหว้เพื่อสุขภาพและป้องกันอุบัติเหตุ ถ้าสวดแปดจบ ไหว้เพื่อขอเรื่องการเงินโชคลาภ ถ้าสวดเก้าจบ ขอเรื่องความก้าวหน้า ถ้าสวดสิบเอ็ดจบ ขอให้ท่านยมช่วยเรื่องแก้ของโดนของโดยตรง ถ้าสวดสิบเจ็ดจบ เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว แต่รู้สึกยังมีอะไรตามอยู่ ก็จะเป็น สามสิบห้า หรือ สามสิบเก้า จบ หรือขอความช่วยเหลือเพื่อเร่งด่วน หรือเมื่อสวดแล้วก็จะไม่มีอะไรตามมา เท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อสำหรับสายมูเตลูนะคะ ก็ลองทำดู เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องใช้ธูปดำจุดทุกครั้ง ครั้งละสองดอก ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ